สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ REPOWER Channel นะครับ วันนี้ผมภูมิใจที่จะแนะนำให้รู้จักกับน้อง F นะครับ
ครับผม
พนักงานใหม่ของทาง REPOWER นะครับที่ดูส่วน body part โดยตรง
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งน้อง F จริงๆ มีประสบการณ์ในการทำ body part มาพอสมควรแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับแล้ววันนี้น้อง F จะมารีวิวกับเจ้า Toyota Alphard ของผมนะครับ ว่าจะแต่งออกมาเป็นยังไงได้บ้าง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ฝากน้อง F ไว้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ carbon part นะครับ part รอบคัน
ใช่ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยุโรป บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz Porsche
ใช่ครับ ติดต่อได้เลยครับผม
นะครับ Toyota Alphard
ใช่ได้หมดเลย
นะครับรวมถึงรถทุกรุ่นนะครับน้อง
ใช่ครับ
F สามารถบริการได้หมดเลย แล้วก็ผมการันตีว่าดูแลดีมาก
ใช่ครับผมแน่นอนครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้ไปดูเลยว่าน้อง F จะมารีวิวกับเจ้าตัว Toyota Alphard สามสิบ นะครับเอ่อตัวก่อน facelift
ก่อน facelift ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าน้อง F จะจัดชุดไหนให้ผม
ใช่ครับผม
อ่าโอเคไปดูกันเลย
เอาละครับผมวันนี้มาพบกับตัวนี้เลยครับ ชุดแต่งรอบคันของ Alphard เอส ซี ตัวก่อน facelift นะครับทำมาเพื่อเอาใจพ่อบ้านสายซิ่งนะครับผมที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็น Brian O'Connor จาก Fast and Furious ที่ขับ อาร์ สามสิบสี่ แล้วพอมีลูกมีเต้าเนี่ยก็ต้องผันตัวเองกลับมาขับรถตู้เพื่อขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากตัวแรกกันก่อนดีกว่า front lift ตัวนี้นะครับผมติดอยู่ด้านหน้ารถของ Alphard สามสิบ คันนี้นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าตัวนี้จะเป็นทรงแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับ เป็นทรง RPW นะครับผมสั่งได้เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ จะเป็น diff หลังนะครับ สังเกตนะครับ จะมีทั้งหมด หก ฟิน จะมีแง่งออกมาแบบนี้นะครับ ติดไปสวยงามผ้าฉ่ำวาวแน่นอน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตข้างผมแนะนำตัวนี้มาก ค่อนข้างสวยมากสังเกตจากลายผ้าเหมาะสำหรับพ่อบ้านที่ต้องการจะซิ่ง แต่ว่าเป็นรถครอบครัวอย่าง Alphard คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราไปชมไฮไลท์กันดูครับว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับ